ศึกเลือกตั้งชี้ชะตาประเทศไทย สิบสี่ พฤษภาคมผ่านพ้นไปแล้ว ท่ามกลางความรู้สึกหลากหลายอารมณ์ของแต่ละฝ่าย ทั้งฝ่ายชนะและฝ่ายแพ้ ที่ไม่แต่เฉพาะพรรคการเมืองขั้วอนุรักษนิยม หรือฝ่ายรัฐบาลเดิม ซึ่งนำโดยนายกลุงตู่แห่งสามปอ ที่ถูกปิดสวิตช์พ่ายแพ้ให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตย หากแต่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเพื่อไทย ก็อยู่ในอาการคล้ายกัน ที่ต่างยอมรับในทีว่าอยู่ในอาการช็อตฟิลกับกระแสส้มพรรคก้าวไกลที่มาแรงถึงขนาดเป็นส่วนสำคัญ ฉุดให้ผู้คนหนุ่มสาวและทุกเพศทุกวัยที่กลายเป็นด้อมส้มหันมาสนใจการเมืองว่าด้วยการเลือกตั้งกันทั้งบางโดยเฉพาะนำมาสู่การตระหนักถึงอำนาจการตัดสินใจเลือกผู้แทนราษฎรจากปลายปากกาเมื่อวานเพื่อให้เขามาเป็นตัวแทนอำนาจไปบริหารบ้านเมืองตรวจสอบถ่วงดุลออกกฎหมายที่ให้ความเป็นธรรมนำมาสู่การเมืองดีปากท้องดีที่คู่ขนานไปกับมอตโต้มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงตามสโลแกนพรรคส้มจะเป็นพลังกระตุ้นไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือที่บอกว่าทำให้ลมเปลี่ยนทิศได้จริง อย่างที่ผลการเลือกตั้งไม่เป็นทางการครั้งนี้ที่ก้าวไกลชนะถูกมองเป็นการสั่งสอนฝ่ายอำนาจและนักการเมืองที่อยู่ในอำนาจและอยู่ในสภามาตลอดระยะเวลา แปด ปีและ สี่ ปีที่ผ่านมาท่ามกลางกลไกกฎหมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อเราตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ ซึ่งถูกเขียนขึ้นหลังการทำรัฐประหารปี ห้าเจ็ด อันเป็นอีกส่วนสำคัญของการประทุผ่านผลการเลือกตั้งที่ถูกมองว่าเป็นการสั่งสอนทุกฝ่ายที่อยู่ร่วมในกระบวนการและปรากฏการณ์การเมืองที่ผ่านมาทั้งการจับขั้วตั้งรัฐบาลปี หกสอง ที่อาศัยกลไกตัวแปรจากสวสองร้อยห้าสิบตามดีไซน์ให้มีบทบาทการโหวตนายกลุงตู่สืบทอดอำนาจต่อหลังเลือกตั้งโดยมีนักการเมืองทั้งที่จำใจเพราะถูกปักชนะคดีความด้วยวิธีการอาชญาวิทยาการเมืองและนักการเมืองที่ยอมเป็นงูเห่ากินกล้วยมีค่าตัวย้ายพรรคหลังจากมีการยุบพรรคการเมืองและได้ค่าฝักถั่วยกมือข้ามขั้วระหว่างเกมการเมืองรักษาอำนาจรัฐบาลลุงตู่ในสภา ที่ผลการเลือกตั้ง หกหก ครั้งนี้ถูกมองว่าบรรดานักการเมืองงูเห่าย้ายพรรคและนักการเมืองบ้านใหญ่ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลที่ถูกจดจำพฤติกรรมต่างล้วนสอบตกโดยมีกระแสส้มก้าวไกลเป็นคลื่นนำการเปลี่ยนแปลงที่ตีแตกหลายพื้นที่กลายเป็นสีส้มแม้กระทั่งกรุงเทพ สามสิบสอง ที่นั่งซึ่งเหลือให้เพื่อไทยเพียงที่นั่งเดียวและยังสะท้อนผ่านตัวเลขอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตามมาด้วยเพื่อไทย หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่วันนี้พิธาบอกว่ายกหูหาอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วเพื่อเตรียมทำ เอ็ม โอ ยู กับอีกหลายๆพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลส้มสามร้อยเก้าเสียงแบบไม่กลัวอิทธิฤทธิ์สวสองร้อยห้าสิบที่อุ๊งอิ๊งก็ยอมรับว่ามีการคุยกันแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดของเงื่อนไข เอ็ม โอ ยู ร่วมที่เพื่อไทยยืนยันไม่แตะเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่อยู่ในเนื้อนโยบายของก้าวไกล น่าสนใจว่าบทดำเนินไปของก้าวไกลถูกจับตาว่าจะเป็นรัฐบาลส้มที่มีจุดยืนอุดมการณ์การเมืองแบบอุดมคติที่ถูกอีกฝ่ายปรามาสเท่แต่กินไม่ได้จะทำได้ตามสามร้อยนโยบายที่ประกาศแบบที่เคยฝากฝีมือโดดเด่นเป็นเนื้อเป็นหนังไว้ในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลลุงตู่หรือไม่ที่ยังไม่นับรวมถึงอุปสรรคในการตั้งรัฐบาลส้มที่ต้องเผชิญกับนักการเมืองพันเก่าเขี้ยวลากดินทั้งฝ่ายเดียวกันแต่คนละฝ่ายที่กำลังคิดเกมรักษาอำนาจและเข้าสู่อำนาจแบบสมประโยชน์ผ่านดิวที่เคยตกลงกันภายใต้สูตรที่พรรคอันดับหนึ่งไม่ใช่ก้าวไกล อย่างที่เริ่มมีการวิเคราะห์ถึงสมการข้ามขั้วแบบมีความชอบธรรมของพรรคอันดับสองเพื่อไทยที่แม้หมอชลน่านจะยืนยันไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งรัฐบาลส้มก้าวไกลแต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงสถานการณ์ถัดไปที่ถูกมองว่าถึงเวลา เอ็ม โอ ยู ที่ไม่สอดคล้องกันจะเป็นเพียงข้ออ้างของบางฝ่ายที่อาจกำลังสนใจในสูตรรัฐบาลส้มหล่นภายใต้กลไกเตะสกัดที่ถูกเปิดบินไว้ก่อนหน้านี้แล้วอย่างเช่นประเด็นหุ้นสื่อของพิธาที่กกต.บอกว่ากำลังพิจารณาจะรับคำร้องหรือไม่ที่สัญญาณนี้สอดรับกับที่อดีตกุนซือลุงป้อมเพิ่งวิเคราะห์ถึงบทบาทลุงป้อมในฐานะโซ่ข้อกลางหลังจากนี้แต่อยู่ระหว่างช่วงรัฐบาลรักษาการที่จะเชื่อมโยงกับการตัดสินใจของลุงตู่อย่างที่รัฐมนตรีแดกบอกว่าท่านคงถึงเวลาพอแล้วหลังการแพ้ศึกเลือกตั้ง